ตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับได้มีโอกาสต้อนรับคณะ น้องๆนักเรียนนะครับในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลสระพังนะครับเพื่อมาฝึกทักษะความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือการป้องกันเด็กจมน้ำนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลกวางโจนนะครับเป็นหน่วยงานนะครับศูนย์ในการถ่ายทอดความรู้ในเขตพื้นที่บริการนะครับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต้องการที่จะศึกษาหาความรู้ครับในโอกาสนี้ครับใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านภูมิใจปทุมคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกวางโจนนะครับได้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลกวางโจนนะครับกล่าวต้อนรับคณะจากองค์การบริหารส่วนตำบลสระพังขออนุญาตเรียนเชิญท่านภูมิใจปทุมคำครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านภูมิใจปทุมคำครับ
ก็กราบเรียนท่านสนิทเพิ่มผลนายกองค์การบริหารสภา ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกวางโจนท่านประธานสภา ท่านรอง ท่านคณะผู้ที่เดินทางมาจากอบต.สะพัง นะคะแล้วก็ลูกๆจาก องค์จากตำบลสะพังทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะดิฉันนางภูมิใจประทุมคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกวางโจนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะก่อนที่จะสู่วิธีการขอแนะนำนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าเป็นไร นะคะ มีที่อื่นมาเยี่ยม ฝนตกทุกครั้งสถานที่ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง นะคะแล้วก็ เราต้องขอประทานโทษจริงๆนะคะว่า องค์การบริหารส่วนตำบลกวางโจนของพวกเราเพิ่งกำลังพัฒนาเพิ่งก่อสร้างอาคารนะคะคงไม่สะดวกเท่าที่ควรนะคะต้องขอประทานโทษจริงๆด้วยนะคะลูกๆคงเห็นนะคะว่า ทำไม เด็กๆถึงมี